คงจะไม่ต้องพูดอะไรให้เยอะแล้วล่ะ ในเมื่อ Akshan The Rogue Sentinel ได้เปิดเผยเข้ามาทั้งในเกม LOL และในเกม LOR แล้วเป็นที่เรียบร้อย ในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเขาคนนี้กัน กับส่องการ์ด Akshan The Rogue Sentinel ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova หลังจากที่เวโก้ครับเปิดตัวมาได้แค่วันเดียวเท่านั้นศัตรูของเขาครับอย่าง Akshan The Rogue Sentinel Sentinel คนล่าสุดของกลุ่มลูเชียนนะครับก็ได้เข้าสู่ตัวเกม LOL และ LOR เป็นที่เรียบร้อย ในฐานะตัวละครใหม่ที่เป็นการเปิดตัวอยู่นะนะ แต่ที่มันน่าเซอร์ไพรส์มากกว่านะครับก็คือมันกลายเป็นการ์ดของ LOR ซึ่งไวมากๆ แต่ก่อนหน้าที่เราจะมาพูดถึงตัวของ Akshan ที่เป็นการ์ด เรามาพูดถึงประวัติที่เรามีในตอนนี้กันดีกว่า ตามประวัติในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตัวของ Akshan นั้นยังไม่ได้โผล่ใน LOL Universe แล้วก็ยังไม่มีเรื่องสั้นให้พวกเราได้ติดตามกันด้วย ทำให้ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงเนื้อเรื่องของ Akshan และเป็นการคาดเดาอยู่บางส่วน เอาข้อมูลหลายๆอย่างครับเอามาวิเคราะห์กัน แล้วก็สำหรับเนื้อเรื่องเต็มๆเนี่ยครับจะมาในวิดีโอประวัติของ Akshan ในอนาคตนะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประวัติของ Akshan กันเลย สำหรับตัวของ Akshan The Rogue Sentinel ในตอนนี้ครับเรารู้เพียงแค่ว่า เขานั้นเป็น Sentinel ที่แตกต่างจากพวกมากๆ ตามคำบอกเล่าของสมาชิกหลายๆคนใน Sentinel of Light เขาจะมีการบอกนะครับว่ากฎที่แท้จริงของ Sentinel เนี่ยมันมีอยู่หลายข้อ แต่ข้อที่ควรปฏิบัติเลยก็คือ Sentinel ต้องไม่เห็นแก่ตัว ต้องทำงานเพื่อส่วนรวม ต้องช่วยโลกใบนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Sentinel นั้นต้องไม่ยึดติดกับการล้างแค้นหรือการ Vengeance เพียงแต่นั่นครับไม่ใช่สิ่งที่ Akshan นั้นพึงปฏิบัติ ตัวของเขาครับได้เข้าร่วมกับ Sentinel จากความช่วยเหลือของชาญาอาจารย์ของ Akshan ครับผู้ที่เคยชุบชีวิต Akshan ให้กลับมามีชีวิตได้ครั้งหนึ่ง โดยคอนเซปต์เนื้อเรื่องของ Akshan นั้นจริงๆแล้วตัวของเขานะครับเป็นเด็กที่อยู่ในสังคมที่แสนยากจนของชูริมา เขาเป็นเด็กที่โดนกลั่นแกล้งแล้วก็ต้องทนรับความทรมานต่างๆที่เขานั้นได้รับ ทั้งการสูญเสียเพื่อนสูญเสียครอบครัวสูญเสียทุกอย่าง แต่ในเหตุการณ์หนึ่งครับที่เขานั้นโดนพวกอันธพาลซ้อมจนน่วม ในตอนนั้นเองครับที่ตัวของ Akshan ได้พบกับชัตยา หญิงสาวแสนใจดีครับที่อาสาจะช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อ โดยการใช้อาวุธของเธอครับในการชุบชีวิต Akshan ขึ้นมาใหม่ และภายหลังจากเหตุการณ์นั้นครับตัวของ Akshan ก็ได้กลายเป็นหนึ่งใน Sentinel of Light โดยที่มีชัตยาครับเป็นผู้ดูแลสองคนนี้ครับออกเดินทางตามหาทุกอาวุธในชูริมาเพื่อต่อกรกับภัยร้ายในอนาคตอย่างเวียโก แต่จนแล้วจนรอดครับชัตยานั้นก็ถูกสังหารด้วยอะไรบางอย่าง ทำให้ Akshan ครับเลือกที่จะหยิบอาวุธของเธอขึ้นมา แต่ว่าเขาครับเลือกที่จะปฏิเสธทุกคำสอนที่ชัตยานั้นเคยบอก ทั้งการปกป้องชูริมาทั้งการกำจัดแบล็กมิสตัวของ Akshan ครับไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยแม้แต่นิด ในตอนนี้ครับเขามีความคิดเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น คือเขาต้องทำการล้างแค้นให้กับชัตยาให้ได้ นี่คือคอนเซปต์เนื้อเรื่องของ Akshan Sentinel of Light ที่ดูจะออกนอกลู่นอกทางมากที่สุดแล้วล่ะครับ โดยในตอนนี้นะครับประวัติของ Akshan เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่อันนี้คือคอนเซปต์เนื้อเรื่องของพี่แกก่อนนะ ทีนี้แล้วถามว่าปัจจุบันครับพี่แกทำอะไรอยู่ ตอนนี้ครับพี่แกก็ยังคงทำตามสิ่งที่ชัดยานั้นบอกไว้นั่นก็คือการรวบรวมอาวุธหลายๆอย่างในชูริมา โดยที่เขานะครับผันตัวไปเป็น rogue หรือก็คือไปเป็นโจร ขโมยสมบัติจากพวกคนรวยครับแล้วก็ตามหาอาวุธไปด้วย และในเหตุการณ์ล่าสุดครับตอนนี้ตัวของอาชานั้นน่ะได้ไปเคารพหลุมศพของชัดยาตามที่เราเห็นไปในวิดีโอเปิดตัวของพี่แกได้แหละ เอาจริงแล้วนะครับก่อนที่ผมจะอ่านประวัติพวกนี้เนี่ย ตอนแรกคือผมคิดว่าตัวของอาชานั้นจะเป็นคนแบบขี้เล่นไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่พอมาอ่านเนื้อเรื่องจริงแล้วนะครับค่อนข้างน่าเศร้าเลยทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับตัวของอาชาเนี่ยกำลังเดินทางไปเข้าร่วมกับพวกรูเชียน โดยจุดประสงค์หลักนะครับก็คือการกำจัดเวียโกแล้วก็กำจัดแบ็กมิสเพื่อแก้แค้นให้กับชัดยานั่นเอง ทีนี้ต่อไปครับเราไปดูการ์ดของอาชานกันดีกว่า ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการ์ดของอาชานจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงแค่ตัวของอาชานเพียงเท่านั้นนะ โอเค งั้นเริ่มกันเลย ตัวของอาชานนะครับเป็นแชมเปี้ยนร่ายสองได้ สองสอง ความสามารถ Quick Attack เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon หรือทำการ stride ทำการสร้าง Warlord Palace ขึ้นมา หนึ่ง ใบในสนาม และถ้าเกิดเรามีมันอยู่แล้วครับทำการ Advance มัน หนึ่ง Warlord Palace ครับคือ landmark ร่ายหนึ่ง ความสามารถเขาดาว แปด ทำการสร้าง Relic of Power และเมื่อเราครับทำการ Target Ally ของเรา การ์ดใบนี้ครับจะ Advance ตัวเองลง หนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่ง buff หรือยิ่ง Target Unit ของเรามากเท่าไหร่ การ์ดใบนี้ครับก็จะยิ่งส่งผลไวขึ้น โดย Relic of Power นะครับเป็น Spell ร่ายศูนย์ Focus ทำการเลือกเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างใน สาม อย่างนี้ครับ ได้แก่ Predict จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือทำการ Summon Sandstone Charger หรือบวกพลังโจมตี หนึ่ง ให้กับ Ally ทั้งหมดในสนาม โดยอันนี้นะครับเป็นคอนเซปต์ของอาชานหัวขโมยสมบัติที่ขโมยสมบัติเหล่านั้นออกมาช่วยพวกพ้อง เอาจริงบางคนก็บอกนะครับว่าตัวของอาชาเนี่ยมันไม่ว้าวมันแบบไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก ส่วนตัวก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอาชาเนี่ยพี่แกมีค่าร่ายแค่สองนะครับ turn สองมาก็ลงได้แล้ว ถึงพี่แกจะตายไวแต่แน่นอนแหละในเมื่อเรารู้นะครับว่าพี่แกตายไวเราก็ต้องอจัดพี่แกเนี่ยให้ไปอยู่ใน deck ที่มีความสามารถในการ protect สักหน่อย เล่นคู่กับเดมาเซีย เล่นคู่กับเฟลยอร์ดอย่างเงี้ยก็พอได้หรืออาจจะเล่นคู่กับทากรก็ได้ครับ อะไรที่มีการ protect เยอะๆเนี่ยเราสามารถใช้อาชานั้นเป็นตัวเด่นได้ อีกทั้งความสามารถของ Relic of Power นะครับยังสามารถใช้ได้หลากสถานการณ์ เช่นถ้าเกิดเรานะครับต้องการการจั่วการ์ด การ predict และจั่วการ์ดจะทำให้เราครับได้รับทรัพยากรที่เรานั้นต้องการมีโอกาสมากขึ้น หรือถ้าเกิดเรานั้นต้องการ unit ป้องกันหรือต้องการโจมตี Sandstone Charger ครับคือทางเลือกที่ดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดบอร์ดเรามันดีอยู่แล้วการ buff เพื่อนครับก็น่าสนใจเหมือนกัน ตอกย้ำความเป็นหลาย ๆ อย่างของชูริมานะที่ชูริมานะครับเป็นเป็ดอะคือชูริมานะครับเป็นเอ่อ Legion ที่มีความโดดเด่นหลายทาง แต่ว่ามันแบบไม่สุดไง deck ของชูริมาขัดขาใครก็ได้ buff ใครก็ได้ แต่มันก็เป็นการ buff ที่ไม่แรงมาก ตีใครให้ตายก็ได้ แต่บางทีก็ต้องใช้การ์ดเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ครับคอนเซปต์ของชูริมาโดยตัวของอาชานก็เหมือนจะมาย้ำจุดนี้ของชูริมานั่นแหละ ส่วนเงื่อนไข level up ของพี่แกนะครับ นั่นก็คือ เมื่อ Warlord Palace ครับเขาดาวเสร็จสิ้น เปลี่ยน stat จากร่ายสองได้ สอง สอง กลายเป็นร่ายสองได้ สาม สาม Quick Attack คงเดิมและความสามารถเก่าครับก็ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้น เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon Level Up หรือ Strike ทำการสร้าง Warlord Hoard ขึ้นมาบนสนาม และถ้าเกิดเรามีมันอยู่แล้วทำการ Advance หนึ่ง เปลี่ยนจากพระราชวังเป็นหีบสมบัติ แต่สมบัติที่ถูกกักไว้ในกล่องนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ โดย Warlord Hoard นะครับคล้ายๆกับ Palace นั่นก็คือมันครับเป็น landmark ร่ายหนึ่งความสามารถเขาดาวแปดทำการสร้าง Sentinel Hoard เป็นหีบสมบัติของเหล่า Sentinel โดยที่ในหีบนี้ครับจะมีสมบัติอยู่ทั้งหมด สาม ชิ้นเช่นเดียวกัน ได้แก่ The Absolver Resurrection ทำการติด Vulnerable ให้กับอีกฝ่ายทั้งหมด จากนั้นทำการสร้างร่าง Copy ของ ally ที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา ที่ตายไปแล้วในเกมนี้ขึ้นมือเรา โดยที่การ์ดใบนั้นครับจะมีค่า cost เป็นศูนย์เพราะโชคชะตาคือสิ่งที่ Akshan นั้นสามารถกำหนดได้ สมบัติชิ้นต่อไป Font of Power ชิ้นนี้ครับน่าสนใจมากๆ เนื่องจากชิ้นนี้ครับเป็นของดูต่างหน้าของ อีโซที่มีให้ Viego นั่นเอง โดยสิ่งสิ่งนี้นะครับมีความสามารถก็คือ เราครับจะได้จั่วการ์ดสองใบ จากนั้นการ์ดทุกใบของเราครับจะมีค่า cost ลดลงหนึ่งในรอบนี้ แล้วก็สมบัติชิ้นสุดท้ายครับ นั่นคือ Shield of the Sentinel ความสามารถบวก stat สอง สอง และให้ Spell Shield กับแชมเปี้ยนของเราทุกหนทุกแห่ง ใบนี้น่ากลัวมากครับ แล้วก็เป็นใบที่ผมชอบด้วย ลองคิดว่าลองเอาไปใช้คู่กับเอ่อ Howling Abyss สิ น่าสนใจอยู่นะใบนี้ เพราะยังไงเฟยอร์ดนะครับก็มีการ buff เยอะเหมือนกัน โดยคำอธิบายนะครับ มันจะทำให้เราได้รู้ว่าเหล่า Sentinel นะครับกำลังตามหามรดกชิ้นนี้ หรือก็คือหินที่มาจากฮีเรีย สถานที่ที่ให้กำเนิด Sentinel of Light โดยสมบัติชิ้นนี้ที่พวกเขานั้นพยายามปกป้องออกจาก Ruination จะกลายเป็นโล่ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด และสามารถต่อกรกับ Black Mist ได้ นี่นะครับก็คือการ์ดที่เกี่ยวข้องกับ Akshan ต่อไปไปดูการ์ด signature ของพี่แกกันดีกว่า กับ Grappling Hook ร่ายสามเป็น slow ครับ ally ที่เคยโดน target ใน turn นี้ สามารถ strike อีกฝ่ายได้อย่างฟรีๆ ก็เหมาะกับ Akshan นะครับที่เราต้อง buff ก่อนถึงจะสามารถโจมตีได้ การ์ดใบต่อไป The Absolver ร่ายสองเป็น Burst ความสามารถบวก stat บวกสองบวกหนึ่งให้กับ ally ของเราในรอบนี้ และถ้าเกิดในเกมนี้ครับ ตัวของเรานั้นเคยทำการ Level Up Champion จะทำการสร้าง The Absolver Return ด้วย โดยที่ The Absolver Return นะครับ เป็นการ์ดร่ายสอง Fleeting และ Burst ทำการบวก stat บวกสองบวกหนึ่งและ Overwhelm ให้กับ ally ของเราในรอบนี้ การ buff สองต่อใช้เล่นเขาดาวของ Warlord ครับ เป็นการ์ดที่ดูดีนะ ถ้าเกิดใช้ดีๆเนี่ยได้บวก สี่ สอง เลยนะ ทีนี้ครับเรามาพูดถึงอะไรบางอย่างที่น่าสนใจในตัวของ Akshan กันดีกว่า เหตุผลที่ Akshan นะครับมีความสามารถในการชุบชีวิตคนได้ นั่นครับมาจากอาวุธของชัดยาอาวุธที่แสนทรงพลังมากๆในหมู่ Sentinel โดยจากคำอธิบายของ The Absolver นะครับ อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่คนหลายๆคนบอกว่า Akshan นั้นไม่ควรใช้ เพราะว่าอำนาจของมันน่ะทรงพลังมากเกินไป เพียงแต่คนคนนี้คือ Akshan นะเขาสนที่ไหนล่ะตัวของเขาเป็นชายที่รักอิสระครับ และเรื่องข้อห้ามเนี่ยเขาก็ไม่เคยสนอีกด้วย แล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็คือภาพ art ของ Akshan ที่เราเห็นทางเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองนี่นะครับก็คือ Warlord Palace ที่ Akshan เนี่ยจะไปทำการขโมยของนั่นแหละ เพียงแต่ในตอนที่ Akshan นะครับไปเจอกับบอสใหญ่ของที่นี่ เขาก็ได้พบนะครับว่าเจ้านี่เนี่ยกำลังเล่นกับ Black Mist อยู่ เขาก็เลยตามรูปนั่นแหละ ส่วนใน art ของ Warlord Horde นะครับ ผู้หญิงที่กำลังจะมาขโมยสมบัติเนี่ย เธอนะครับน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตจากเวคอร่า สถานที่ที่ล่มสลายไปแล้วในเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า Bloodline สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นบ้านเกิดของแม่อาเซีย และในคำอธิบายของ Sentinel Horde นะครับก็คือ ในจังหวะที่โจรสาวคนนี้ครับกำลังจะหยิบเครื่องมือแล้วก็หยิบพวกของต่างๆเนี่ยออกไปแบบเป็นการขโมยอะเนาะหมอกประหลาดครับก็ได้ทำการห้อมล้อมตัวของ Sentinel Horde และเชื้อเชิญให้เธอครับเปิดมันออกมา น่าสนใจมากนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Sentinel กับ Black Mist เนี่ยคืออะไร เพราะอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเหล่า Sentinel of Light เนี่ยรากฐานจริงๆของเขานะครับมาจาก Blessed Isle หรือก็คือเกาะ Shadow Isle ในปัจจุบันเนี่ยแหละ รอในอนาคตนะครับที่เราอาจจะได้รับรู้ถึงเนื้อเรื่องของพวก Sentinel มากขึ้น ว่าแท้จริงแล้วครับระหว่างหมอกทมิฬกับผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกันยังไง แต่ในวันนี้นะครับผมคงต้องจบวิดีโอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงจุดนี้ด้วย สุดท้ายนี้นะครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณรู้สึกยังไงกับ Akshan ทั้งใน แอล แอล และใน LOR เลย ส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างชอบพี่เกที่อยู่ใน LOR นะ การที่เขาเพิ่มแชมเปี้ยนที่มีค่าร่ายน้อยๆเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเหมือนกัน สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra นะครับ